สวัสดีปีใหม่ครับ ก็พบกับผม Kami Neko นะ <laughs> ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ ว่างเล่นเกนชินสักเท่าไหร่ แบบ ขี้เกียจทำคลิปหรือ stream เกนชินมากๆเลย จนอยากจะ drop ไปละ
When you lose your way,
ผมก็คิดว่า
gaining some altitude can bring some perspective.
ถ้าผมจะ stream เกนชินครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คงแบบ ตอนทำ quest เทพเจ้าให้เสร็จอะ หมายถึงว่า quest เทพเจ้าของเมืองนัดลานนะ แต่ก็ช่วงนี้ผมติดสตรีโนว่างอมแงมมากอะ่ะ <laughs> ก็เลยยิ่งไม่มีเวลาหนักเลย นะ แต่ คลิปนี้นะผมทำมาเป็นพิเศษเพราะว่าแบบมันปีใหม่แล้ว แล้วก็อย่างคือตู้ Mavuika มาวันแรก <laughs> ก็เลยว่าจะเปิด Mavuika คือตั้งใจไว้ตั้งนานแล้วว่าจะรอเปิด Mavuika โดยเฉพาะเลย <laughs> ก็ ตอนนี้ผมก็ ดองไว้ที่60โลนะ ดองไว้ที่60โลนับจาก เปิดได้ชาสกา ไม่มีการันตีก็แอบเสียวๆหน่อยนะเนี่ย <laughs> คือช่วงนี้ผมติดสตรีโนวาด้วยแล้วก็ทำงานด้วย <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำคลิปหรือ stream เกนชินสักที ไอ้ quest เทพเจ้าบทสลับฉากของ 5.2 ก็ยังไม่ได้ทำเลย คือกะจะดองไว้ หาโอกาส stream อยู่แต่ก็ ส่วนพวกอีเวนต์อะไรพวกนี้ก็แบบ ผมก็มา แอบปั่นในช่วงวันท้ายๆ <laughs> คือไม่ค่อยชอบพลาดอีเวนต์เท่าไหร่ มันได้ทรัพยากรเยอะ ตอนนี้ผมก็60โล แล้วก็ดองไว้ที่27โล ถ้าสมมติว่าผมเปิด Mavuika แล้วไม่หลุด rate เนี่ยนะ ก็ โลเหลือจะเปิดตู้ยายซีตาลีก็ได้ <laughs> อ่ะ ก็ มันต้องมีสูตร summon เหมือนเคย <laughs> ขาดไม่ได้จริง
Time to go.
<laughs>
Tell me what you see.
ปล่อย ulti ทุกตัวเลย
Let the mountain's veins boil! Take me up! Knock 'em down.
เปิดเลยแล้วกัน ขี้เกียจ เริ่มขี้เกียจละ เพราะว่า คือ ผมกะว่าทำคลิปเปิดกาชาเสร็จก็จะไปทำงานต่อละ <laughs> ปีใหม่แล้วก็ยังไม่ได้หยุดเลย แย่หน่อยนะ <laughs> จัดไป 70 โล คาชิน่าน่าจะยัง 42 มั้ง 70 โลยังไม่ออก 80 ไปเลย วัดใจ Yes มาแล้ว อ้าว เชี่ย คว้าแสงดาวอีก เพิ่งเจอคว้าแสงดาวเป็นครั้งแรกเลยเนี่ย เชี่ย เริ่มเสียวหลุดเลนแล้วเนี่ย 73 74 75 76
With the flames to guide us across time,
เฮ้ย เหี้ย
we took a land shrouded in darkness
โอ
and used our own blood and tears to forge it into a home.
้
Now our journey continues, and a new chapter awaits. As the current Pyro Archon, allow me, Mavuika, to light your way forward.
เชี่ย ไม่หลุดเลทเว้ย 76 หรือ 77 วะ ลืมละ ความจำสั้น อ๋อ ดีงามเลย ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่ดีต่อใจมาก <laughs> โอ้ คุ้มละ <laughs> วู้เหลือ9โล เปิดยายต่อดีกว่า เผื่อได้ยายซีตาลีออกมาเพิ่มเลย จัดไป โอ้ เบนเน็ตมารัวๆเลย ได้ตัวที่ C6 แล้วก็ได้ฟรี1โลอะ สู่ซัมพอนมันได้ผลจริงๆ <laughs> ได้ Mavuika คุ้มแล้วเรา ตอนแรกผมแอบเสียวอยู่ว่าถ้าหลุดเลทนี่สงสัยต้องเติมอัดแหละ <laughs> สรุปว่าไม่ต้องเติมเว้ย ดีงาม <laughs> มาแถมอีก1โล โอเคหมดโควต้า <laughs> มา <laughs> เช็คก่อนเลย Mavuika เวล1
Anytime, any place.
แล้วผมมี artifact กับอาวุธดองไว้พอดี เดี๋ยวเช็คก่อน ไม่ใช่ ดองไว้ที่ชงหยุนนึกออกแล้ว ดาบวูฟมันก็พอได้อยู่แฟชั่น ก็เท่อยู่นะ มีดาบวูฟเหลือเล่มหนึ่งพอดี แล้วก็ artifact เนี่ย ผมก็มี4 codex เตรียมไว้ชุดหนึ่ง ถ้าจะไม่ผิดว่า Mavuika ใช้ artifact ชุดเนี้ยมันแจก crit rate 40หมวกมูลค่า5เนี่ย อันนี้ถ้วยไฟอยู่ที่ชงหยุน คือผมเตรียม artifact ไว้กับชงหยุนหมดเลย ถ้วยไฟ7 1 2 3 4 5 6 7นาฬิกาเน่าหน่อยแต่ก็ ขี้เกียจฟาร์มแล้ว เดี๋ยวค่อยหาใหม่ มีฟื้นฟูพลังงานติดมาจริง Mavuika มันไม่ใช้อะ ulti Mavuika ไม่ใช้ฟื้นฟู มันต้องมีตัวนัดรัน มั้งถ้าจะไม่ผิด มี flag ใส่ครบเซตเลย คือ flag มันแจก crit rate อีก40อะก็ crit rate 100พอดี ส่วน Mavuika มันโตเป็น crit damage อยู่แล้วก็บวกไปอีก 38.4 อะ ก็ 112.2 บวกกับ 38.4 150.6ก็เข้าใจดาบวูฟมันเป็นดาบ attack อะ ดาบ ATK มันก็ทำ crit damage ยากหน่อย ก็ถือว่าใช้ได้นะ หมวก 1 2 3 4 5 ถ้วย 7 6 7 8 9 10 11 12 นาฬิกาเน่าสุดละ 34 15 16 นาฬิกา4 ขนนก 1 2 3 4 5 6 7 8ขนนก8 14บวก8 23ดอกไม้ก็ 1 2 3 4 5 6 7ดอกไม้7 26บวก7 33เดี๋ยวนับอีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่ใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 31แล้วนะ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 24มั้ง26 27 28 29ประมาณ31ไม่แน่ใจ คือเราก็ลืมว่า crit rate มันนับ5หรือ4วะจำไม่ได้ลืมละช่างมันเถอะ ก็เอาไปว่าเกิน30ก็โอเค อยากจะแก้นาฬิกาอยู่ เพราะว่าชิ้นอื่นมันดีหมดแล้ว นาฬิกายับชิ้นเดียว ฟาร์มมาติแฟกจนท้อละ อ๋อใช้ดอกไม้แบบเดียวกับชัสก้าเลย เฉียดอัพทีตังหมดเลยวะ อันนี้ใช่ของบอสเลยวะ อ๋อบอสตัวนี้ ตัวเดียวกับที่ใช้อัพซีโรเนนด้วยว่ะ ผมเป็นไฟเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวค่อยไปฟาร์ม ไม่ได้ฟาร์มเตรียมล่วงหน้าไว้ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยเท่าไหร่
Light it up!
ผมนี่อย่างเท่เลยอะ <laughs> เท่จริงว่ะ <laughs> ขี่มอไซค์
Rise with the sun! Try and stop me!
<laughs> โคตรเท่เลย ขี่มอเตอร์ไซค์
Light it up!
ใช้สำรวจแมปก็น่าจะดีอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวต้อง ลองละแบบนี้ <laughs> เวลาเล่นวันนี้เราน้อยอ่ะ ไม่งั้นคงได้แว้นทั่วแมปละ <laughs> ไม่สวยอ่ะเนี่ย ใช้นี้ไปก่อนแล้ว เพราะว่า ชื่อเสียงนัดลานยังไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวนะ แล้วเหลือเหล็ก คาชิน่า C2 นี่เลย แต่ก็คือยังเปิดไปเรื่อยๆเลยนะ แบบช่วงเวลาที่เหลือก็จะแบบเปิดตู้ย้ายไปเรื่อยๆ แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ย คือผมมีทั้งอเล็กชิโนมีทั้งคอลีน แล้วก็ อาจจะกดตู้อาวุธในครึ่งหลัง เพราะว่าตู้อาวุธนี้ผมก็ ตู้อาวุธเปิดไป30โลนับจากได้ดาบชิโอริ ที่มา กับซีโรเนนะ ครึ่งหลังก็น่าจะเปิดได้สักหนึ่งทองอ่ะ ได้อันไหนก็มีคนใช้หมดอ่ะ แต่ก็อยากได้เคียวของท่านพ่อมากเลย <laughs> อเล็กชิโนผมยังใส่หอกเจดอยู่เลย เอาเป็นว่าก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ Happy New Year ยอดหลังนะครับ สวัสดีครับ <laughs>